เดี๋ยววันนี้เราก็มีการทำปัญหา ด้วยนะวันนี้ท้ายคาบ ปัญหาความเข้าใจสัมพันธ์นี้แหละ ก็มีอยู่ห้าข้อเท่านั้น ใครไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน วันนี้เราก็มาดูเรื่อง อาลปนะ
อารัปนะ
อาลปนะที่บอกว่าสัมพันธ์ทิ้งก็คือไม่ต้องเข้าสัมพันธ์ ก็คือเขียนอาลปนะตัวนั้นแล้วก็บอกว่าอาลปนะแล้วก็ทิ้งได้เลยคือไม่ต้องเข้า ที่เราวงเล็บท้ายไว้ในการต้องว่า ทิ้งคือหมายถึงว่าไม่ต้องเข้าไม่มีคำเชื่อมว่าในของอะไรทั้งสิ้น อาลปนะมีอยู่สองอย่างก็คือ
อารัปนะ
อาลปนะนาม
นาม
แล้วก็อาลปนะ
นิบาต
นิบาต ตอนที่เราเขียนอธิบายเนี่ยมันมีสระอะนะแต่เวลาเขียนชื่อตอนสัมพันธ์ อาลปนะต้องไม่มีสระอะ เขียนเป็นอาลปนะที่ไม่ต้องมีสระอะคือชื่อสัมพันธ์เขียนเป็นภาษา บาลี ฉะนั้นมีอาลปนะนามและอาลปนะนิบาต อาลปนะนามก็คือ อ่าสิบสามการันหรือกติปยศัพท์ต่างๆที่อยู่ในโซนของด้านล่าง
ด้านล่างสุด
อ่าล่างสุดน่ะ ที่ลงสิริโยของปัตมาพัฒแทนน่ะที่แปลว่าแน่ดูก่อนข้าแต่พวกนั้นน่ะเราเรียกว่าอาลปนะเช่นปุริสะ แน่บุรุษข้าแต่บุรุษดูก่อนบุรุษ มุนิเศรษฐี ไปเรื่อยๆจนถึง อ่าการันต่างๆในในสิบสามการันหรือหรือกติปยศัพท์ต่างๆฉะนั้นพวกนั้นน่ะเราเรียกว่าอาลปนะนาม หรือที่ไม่อยู่ในในในที่เราท่องมันอาจจะมี ศัพท์ที่แจกเหมือนกันเช่นพาติกะ อันนี้ก็จะเหมือนปุริสะก็ข้าแต่พี่ชายติสะดูก่อนติสะ ภิกขเวนี่ก็จะเหมือนคารุที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตาตะข้าแต่พ่ออมะข้าแต่แม่เหล่านี้เราเรียกว่าอารัปนนามถ้ามาก็บอกว่าเป็นอารัปนะได้เลย ต่อมาก็คืออารัปนนิบาต อารัปนนิบาตที่เราท่องกัน ในโซนอ่าในโซนข้างหลังนะท้ายนามอ่ะจะมีอยู่สิบตัวคือยักขี พันเตวัฏันเต อวโส อัมโพปเนอเร แล้วก็เหเช เหล่านี้เรียกว่าอารัปนนิบาต ใครมองไม่ออกไหมว่าอันไหนคืออารัปนนามอะไร อารัปนนิบาตต้องหลักสังเกตง่ายๆขอให้ท่องอารัปนนิบาตได้
ดูก่อน
สิบตัว ถ้ามาอยู่ในสิบตัวนั้นนั่นคืออารัปนนามทั้งหมด เท่านั้นเองนะไม่ต้องคิดอะไรมาก อาลปนนามกับอาลปนนิบาต ถ้ามันแยกกันมา ก็คือ อ่า บางประโยคมีแค่อาลปนามบางประโยคบางประโยคก็มีแค่อาลปนนิบาต เราก็เรียกอาลปนะนั้นว่าเป็นอาลปนะได้เลยไม่ต้องใส่คำว่านามหรือนิบาตทั้งสิ้น เรียกว่าอาลปนะคือมาแยกกันนะครับไม่ได้มาพร้อมกันมาแยกกัน อย่างเช่น พรามณะดูก่อนพราหมณ์ตะวังอวัตเถกโรหิตะวังอวัตท่านกโรหิจงกระทำปุญญานิ ซึ่งบุญทั้งหลาย ถ้าเราเจออย่างนี้ ถ้าเราจะสัมพันธ์เราจะสัมพันธ์ตัวไหนก่อน ถ้าเป็นเลขในถ้าเป็นเลขในนะมีอาลปนะ เราต้องสัมพันธ์อาลปนะก่อนฉะนั้นโจทย์วันนี้ ถ้าเจออาลปนะแล้วใครไม่สัมพันธ์ก่อนอ่ะเราก็ถือว่าผิด ผิด อาลปนะนิบาตต้นข้อความตัวประธานเรียกุมภาค คือต้องเรียงลำดับไปอย่างนี้ฉะนั้นเราต้องสัมพันธ์พรหมณะก่อนเนี่ยพรหมณะอาลปนะ ไม่ใช่ว่าตะวังสิกตาในกโรหิกโรหิอายบทกตุวาจกพรหมณะอาลปนะ แบบเนี้ย ผมมาอนุโลม <laughs> ถึงมันพอจะได้มันได้นะ แต่ไม่ให้คือต้องลำดับการสัมพันธ์ต้องอาลปนะวิชาแปลมันก็ต้องแปลก่อน วิชาสัมพันธ์ก็ต้องสัมพันธ์ก่อนด้วย ฉะนั้นก็สัมพันธ์ทิ้งก็คือไม่ต้องเข้าอ่านเขียนชื่อแล้วก็เคาะ ช่องไว้สักหนึ่งช่องแล้วก็อาลปนะ แล้วที่เหลือก็สัมพันธ์เป็นตามลำดับ เช่นตะวังเสกตาในกโรหิกโรหิอายุบทกตุวาโจปุญญานิอวุตกรรมะใน กะโรหิ อันนี้ตัวอย่างประโยคแรก ต่อมา เป็น นิบาตบอกอาลปนะบ้าง พันเตข้าแต่พระผู้เจริญอาหารว่าข้าพระองค์ปัปปจิสามิจักบวช สัมพันธ์ตัวไหนก็ดี พันเต อาลปนะแล้วก็อาหัง ยกตาใน ปัปปจิสามิปัปปจิสามิ อายุบทกตุวาจก อย่างนี้ พันติ อาลปนะแค่นี้เองจบแล้วไม่ต้องเข้าอะไรทั้งสิ้นง่ายมาก ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับที่เขาวางไว้อหังสิกตาในปัปปจิสามิ ปัปปจิสามิอ่านซ้ำใช้มยมกอายุบทกตุวาจก จบก็ใส่หัวตะปูคือเครื่องหมายปยานตัวนี้ เอาใหม่ ดูก่อนท่านผู้มีอายุอันว่าท่าน พึงกระทำซึ่งวัดนี้สัมพันธ์ยังไง
อาวุโสอาลปนะ
อาวุโสอาลปนะ
อิ
อ่าถ้าไม่มีตัวประธานต้องหามาขึ้นมาให้ได้โดยดูจากกริยากุภาคที่เป็นอักขยาต ตะวัง เปียกตาใน กะไรยาสิกะไรยาสิหายบทกตุวาจก อิมังวิจนะของวัตตัง วัตตังอวุตกรรมะใน กะไรยาสิ ฉะนั้นวันนี้มันก็จะมีเท่าที่เราเรียนกันมา ทั้งหมดเลยมีปัทมาวิภัตติ มีทุติยาวิภัตติมีวิเศษณะอยู่ในโจทย์ห้าข้อ ฉะนั้น เรียกชื่อสัมพันธ์ยังไงเนี่ยดูพวกนี้เป็นตัวอย่างได้เลยมันไม่แตกต่างจากศัพท์ตัวอย่างที่ยกให้มา มากนักมันคล้ายๆกันเลย มีคำแปลให้ด้วย มีคำแปลให้ด้วยหรือต้องให้ดูหลักสัมพันธ์ด้วย หรือเปล่า
ให้ดูด้วย
เพื่ออะไร
เพื่อจะได้รู้
เพื่อจะได้รู้ผลสุดท้ายก็เขียนเองไม่ได้ไม่มั่นใจ ฉะนั้นอารัปปนนาม อารัปปนิบาตมาแยกกันเราเรียกชื่อว่าอารัปปนะทั้งหมด แต่ถ้าเกิด อารัปปนิบาตเหล่านี้คือพันเตพระพันเตอาวุโส อัมโพพระเน อ่า ตัวนี้ ถ้ามาคู่กับ อารัปปนนาม เราก็เอาพวกนี้เป็นวิเศษณะของ อารัปปนนามได้ ยกเว้นพวกยักคีเร อเรเหเชพวกเนี้ย พวกนี้เขาไม่นิยมใช้เป็นวิเศษณะ เวลามากันเนี่ยมันก็จะเป็นอารัปปนะของมันด้วยตัวมันเองเป็นอารัปปนะมันไม่เป็นวิเศษณะของใคร อาจจะเช่นอะไร อะไรอรีทุปปินิตีเฮ้ยในหญิงผู้อันบุคคลแนะนำได้โดย ยากหรืออะไรก็แต่ คือมันก็จะแปลเป็นอารัปปนะของมันเองแต่นั้นเวลามันมามันก็สัมพันธ์เป็นอารัปปนะอารัปปนามก็สัมพันธ์เป็นอารัปปนะไม่เกี่ยวข้องกัน ฉะนั้นศัพท์พวกนี้ไม่ใช้เป็นวิเศษณะ แต่ที่เป็นวิเศษณะมีพวกอะไร พวกพันเตกับอาวุโสโดยมากน่าจำสองตัวนี้พอโดยมากจะใช้เป็นวิเศษณะของอารัปปนนาม มาดูตัวอย่าง เนี่ย ตุมเหพันเตอนุรุทธะ อิมังอุตกังวิวัฏะนี่ ข้าแต่พระอนุรุทธะ ผู้เจริญฉะนั้นอารัปปนนิบาตเนี่ยมันมาคู่กับอารัปปนนาม เวลาแปลมันก็จะแปลเป็นสำนวนวิเศษณะผู้เจริญ ไม่ใช่ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าแต่ผู้เจริญไม่ใช่แล้วแสดงว่าผู้เจริญเฉยๆ เวลาสัมพันธ์จะเอาตัวไหนขึ้นมาก่อน พันตี เอาพันตีก่อนเพื่อทำเป็นวิเศษณะของตัวที่เป็นอารัปปนะส่วนตัวที่เป็นอารัปปนะเพื่อสัมพันธ์เป็นอารัปปนะอีกทีหนึ่งเสร็จพันตี วิเศษณะของ อนุรุทธะ อนุรุทธะอารัปปนะ เอาตัวนี้ เป็นวิเศษณะของตัวนี้ มันรับเป็นตัววิว่าตัวนี้นะเป็นวิเศษณะของตัวนี้แล้ว เวลาตัวนี้จะสัมพันธ์มันต้องพูดอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเราต้องเขียนมายมกอย่างนี้ พันตีวิเศษณะของอนุรุทธะ อนุรุทธะอารัปนะ อ่า คือมันรับแค่ว่าเป็นวิเศษณะของตัวนี้ตัวมันยังไม่พูดตัวมันเองเลยถ้าพูดตัวมันเมื่อไหร่เราก็ใส่มายมกแล้วก็อนุรุทธะอารัปนะ ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับตุมหีเสกตาในปิวัฏฐะปิวัฏฐะอายบทกตุวาโจ อิมังวิเศษณะของอุทกัง อุทกะอวุตกมะในปิวัฏฐะ พอได้ไหม ไม่ได้ต้องเอาอีก อาวุโสปาริตะดูก่อนปาริตะผู้มีอายุ ตวาว่าท่านอเปหิจงหลีกไป สัมพันธ์ยังไงดี อาวุโส อาวุโสรัปนะได้ไงแล้วมันมาคู่กับรัปนะนามเนี่ยดูดิ อาวุโส วิสนะของ ปาริตะ ปาริตะอารัปนะแล้วตัวไหนต่อ ตวังเยกตาในอเปหิอเปหิอาหิบทกตุวาจบอย่างนี้ นี่คืออารัปนะ นิบาตมาคู่กับอารัปนะนาม อารัปนะนิบาตต้องเป็นวิเศษณะของอารัปนะนามวิเศษณะต้องไม่มีสระอะ ชื่อสัมพันธ์เขียนเป็นภาษา บาลีอ่าบาลี แล้วก็ปาริตะอารัปนะก็ไม่มีสระอะให้มีสระอะก็ถือว่าผิด ให้ผิดไปเลยนี่บอกแล้ว จากนั้นนี่คือมามาคู่กันต้องเป็นวิเศษณะของอารัปนามเท่านั้นพวกอารัปนิบาตเหล่านี้ ต่อมาบางครั้งบางครั้งมัน มีการมาคู่กันของอารัปนามหลายตัว ฉะนั้นเราจะสังเกตยังไงว่าใคร มันจะเป็นวิเศษณะของใครถ้าอารัปนามมาหลายตัว ถ้ามันไปออกที่ตัวหน้าก่อน แล้วไปแปลที่ตัวหลังที่จริงวิเศษณะโดยทั่วไป มันต้องอยู่หน้าถ้ามันอยู่ ถ้ามันมีมาทั้งคู่และแปลตัวหน้าก่อนแล้วก็แปลตัวหลังฉะนั้นพวกอารัปณนิบาตถ้ามาคู่กันน่ะ เขาจะออกสำเนียงแค่ตัวหน้าตัวเดียว ตัวหลังก็จะแปลเป็นคู่ธรรมดาเฉยๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิเศษณะนะทั้งคู่นี้คืออารัปณะทั้งสิ้น เวลาทำมันก็ อะหิริกะ ก็ดี นิสัชชะก็ดี อารัปณะ ดูก่อนแน่บุคคลผู้มี หิริผู้มีความละอายออกแล้วเนี่ย ถามว่าท่านจงทิ้งซึ่งท่อนแห่งผ้าเก่านี้เห็นไหม อะหิริกะก็ดี นิน รัชชะก็ดี อารัปนะ ทั้งคู่นี่เป็นอารัปนะเราก็ใช้คำว่าก็ดีก็ดี แล้วก็ตวังเสกตาในฉัดเดหิฉัดเดหิอายบทกตุวาโจ อิมังวิสนะของวิโรติกะขันดัง วิโรติกะขันดังวุตกรรมะในฉัดเดหิ แต่วันนี้จะไม่ออกแนวนี้จะออกแนวที่ผ่านมาเท่านั้น แต่แนวนี้ยากไป แต่ให้รู้ว่า บางครั้งอารัปนามสามารถมีมากกว่า หนึ่งตัวได้ ถ้า ถ้ามันแปลตัวหน้าก่อนก็แปลว่าจะแปลอารัปนะ สองตัว แต่ถ้าเกิดอารัปนามมันมาแบบนี้เหมือนกัน มันมาอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันแปลตัวหลังก่อนนี่ข้าแต่พระโลกนาถพูดถึงความแล้วด้วยความรู้ผู้เจริญ แปลว่า แปลตัวไหนก่อนตัวนั้นคืออารัปนะ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้าที่แปลว่าผู้เนี่ยคือเป็นวิสนะของตัวหลังทั้งหมดเลย อ่าฉะนั้นถ้าแปลตัวหลังก่อน แล้วตัวแปลค่อยแปลตัวข้างหน้าคือทั้งหมดเลยเป็นวิสนะของตัวนี้ก็พันตี ก็ดีพุทธิสัมปันนะก็ดี วิสนะของโลก นาถะ โลกนาถะก็เป็น อารัปนะ แล้วก็ประธานคืออะไร ตุมเห เสกตาในเทเสถะ เทเสถะอายุบทกตุวาจกธรรมังอวุตกรรมะในเทเสถะ พอจะ เข้าใจไหมได้ไหม วันนี้มันจะมีแค่ อารัปนนามธรรมดา อารัปนนิบาต ธรรมดาและก็อารัปนนิบาตเป็นวิเศษณะของอารัปนนามเท่านั้น ไม่มีอารัปนนามทั้งคู่ ไม่มี อาวรณนาม มันเป็นวิเศษณะของอารัปนามตัวหลังไม่มีทั้งสิ้นคือเอาแบบธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ครับ มีอะไรสงสัยไหม ประธานในประโยคกับตัวจะเรียกว่าอะไร สยกตา อาขยาตคุมภาคที่เป็นกัตตุวจกเรียกว่าอะไร อาขยาตคุมภาคที่เป็นกัตตุวจกเรียกว่าอะไร อาขยบท กัตตุวาจกมีจุดตรงต่อเต่าหรือขอไข่
ขอไข่
ขอไข่อืมฉะนั้นถ้าจุดตรงขอไข่ไม่มี ก็ถือว่าผิด โอเคนะครับ